พี่น้องครับรัฐบาลโดยสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนเข้าร่วมงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์รัชกาลที่แปดซึ่งจะสิ้นสุดในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้แหละครับที่วัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานครและในโอกาสนี้ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลายของผมแต่งกายด้วยชุดไทยอันงดงามแหละครับมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความภาคภูมิใจในชาติไทยของเราบันทึกภาพความทรงจำกับสถานที่อันงดงามแห่งนี้และร่วมแชร์ให้โลกได้รับรู้ถึงความงดงามของงานวัฒนธรรมไทยแหละครับผ่านช่องทางเพจสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรียังไงก็ตามแต่ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลายมาร่วมบันทึกความทรงจำอันล้ำค่านี้ไปด้วยกันกับงานวัฒนธรรมไทยและร่วมเฉลิมพระเกียรติอย่างสมพระเกียรติในวันสุดท้ายคือวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้นะครับพี่น้อง